โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาเล่นปืน G36K กันนะครับ โดยของแต่งนะครับผมจะแต่งเป็น Compensator นะครับ EOTech 552 แล้วก็ใส่เป็น Stupid Grip กับ Blue Laser นะครับ โอเค เดี๋ยว แล้วก็ปืนพกใส่ติดเป็น M9 นะครับ นี่ M9 ผมสีส้มใช่ไหม โอ้ โอ้ my friend วิ่งเร็ว วิ่ง run boy run สำหรับปืน G36K นี้นะครับ ก็เป็นปืนที่ปลดล็อกได้ง่ายมากเลยนะครับ แรงค์ 6 ก็ปลดล็อกได้แล้ว แต่ถ้าใครเล่นใหม่ๆก็อดทนนิดนึงนะครับ เพราะว่าปืนมันดีดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถ้าเรายังไม่มีของแต่ง เล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนของแต่งค่อยๆปลดล็อกมานะครับ นั่นแหละปืนถึงจะเข้าที่นะครับ เฮ้ยตาย ยึดจุดเร็วยึดจุด โอ้ย โอ้ยโอ้ย AA เจอ AA 12โอ้โห AA 12นี่ เอาเรื่องนะครับ เก็บเพื่อนไปเร็วไปรัวๆเลย เฮ้ย เฮ้ย Where are you? Where are you? อือหือ ฉันเกลียดเธอ เอาคิดวิกเตอร์มายิง โอ้ผมตาย ผมตาย ผมตาย ไม่ตาย ยังไม่ตายวะเฮ้ยนี่ Zero Cutter เอาเรื่องไว้นี่มันเอาเรื่องวะ อ๋อ แรง175เลยนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหแม่งเกรียนเกิน แม่ง AA 12 what the fuck เกรียนเกินไปนะ ที่แค่แบบนี้เสียเปรียบมันนะครับ มันแค่ยิงรัวๆมันก็สามารถฆ่าเราได้เป็นสิบๆ เกือบได้แล้ว เกือบจะได้แล้วเชียว กลับไปจุดเดิมนะครับ จุดนั้นเป็นจุดที่ศัตรูจะมา บ่อยที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่จะเป็นทางไปยึดฮิวนะครับ ทางมาของฝั่ง ศัตรูนะครับ นี่ไงมันจะคุยเยอะ โดนยิงตายห่าเลย ได้อยู่ วางระเบิดไปแล้ว ได้ยินเสียงนะ โอเคเวล74พอดีเลยนะครับ ปลดล็อกปืนมา2ปืน เฮ้ยแมน อะไรกันหมด เงียบๆอย่างนี้ไม่ดีเลยนะ โอ้ยจะ A1 จะ A1 หายไปหมดวะ ศัตรูไม่เกิดกันหรือยังไง หายไปกันหมด เฮ้ย เฮ้ย โอ้ shoot me โดนไปนิดหน่อยโดนไปนิดหน่อยไม่ตาย Hey man ให้ double kill เฉย เอาวิ่งมาตายกันรัวๆเลยพวกนี้ เอ้ยตายตายตาย โอ้โจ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  ตาย เจอ AA12 อัดขนาดนั้น กระสุนผมหมดละ ไปหากระสุน Assault Rifle ก่อน ติดอะไรวะ กระโดดแต่มัน ติดพื้น What Enemy ไม่สปาว เฮ้ย อ้าว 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 หลุด เดี๋ยวนะ เปิดแชทกัน เผื่อมีอะไรใครเล่นไม่ซื่อ ไปกันอีกอะ คนจะไปเตะ เตะอะไรไร้สาระมาก อยู่ข้างบน รู้สึกฝั่งนู้นจะไม่เกิดนะครับ เฮ้ย เฮ้ยแมน เฮ้ยนั่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว แต่มันคิวไป เอ้ยติด เฮ้ยปืนลอยได้ ปืนลอยได้ปืนลอยได้ อยากได้กระสุนนะ เดี๋ยว กระสุนต้องลงทุนนิดนึงนะครับ เออไม่ได้แล้วปืนหายไปแล้ว อะไรกันอีกอะ เตะกันบ่อยจังวะฮะ โอ้โหไหลกันบอกมันเป็นอะไรเลย ใจเย็นนะพวก ยังไงได้กระสุนแล้ว ไงไงเฮ้ย โหย เกือบจะสวยแล้วเชียว โอ้โห M107 what the fuck ยังไม่หยุด ตัวเดิมเลย เฮ้ยใครยิงวะ ยึดแล้ว เพื่อแต้มเพื่อแต้มเพื่อ EXP ยึดไป ไปกลับไปจุดเดิม ไปล่าหาตัว M107 กัน มาสิโอ้ แดดมันแยงตา ขยันใช้กันจังเลยนะเนี่ย M107 เนี่ยฮะ แมปแบบนี้ ไม่เหมาะเป็นอย่างยิ่ง จะเล่นปืน sniper assist รัวๆผมนี่แทบจะวิ่งรอบ map เลยนะครับ โอ้จบพอดี ตัวสุดท้ายพอดีเลยนะครับ โอเคก็จบไปที่ 63 ตาย 10 นะครับ สำหรับปืนนี้ผมก็ว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับ แนะนำ เรียกว่าแนะนำเลยนะครับ ถ้าผู้เล่นคนไหนที่ แรงต่ำนะครับ แนะนำให้ใช้ปืนนี้ แต่อดทนนิดนึงนะครับ เพราะว่าของแต่งมัน ต้องใช้ เวลาในการคิวเยอะนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต้องรอติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ